สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่อง Small Letter Good นะครับ วันนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์การใช้งานข้าวของชิ้นหนึ่งให้เพื่อนๆรับชมกันนะครับ สำหรับข้าวของชิ้นนี้ก็จะเป็นถุงมือหนังนะสำหรับการใช้ในการขับขี่มอเตอร์ไซค์ สำหรับถุงมือคู่นี้นะครับ ผมได้ซื้อใช้งานมาประมาณน่าจะสัก หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นะครับ ก็เลยจะมาแชร์ประสบการณ์การใช้งานนะฮะว่าจากที่ใช้งานมานะเป็นยังไงบ้างนะครับ เนื่องจากว่าใช้งานไประยะหนึ่งเนี่ยถุงมือมันก็เริ่มจะเข้ากับมือผมแล้วนะฮะ สำหรับ ถุงมือคู่นี้นะครับจะเป็นของแบรนด์ Motowolf การใช้งานนะครับสาเหตุที่ต้องซื้อมาใช้งานเนื่องจากว่าผมจำเป็นจะต้องขับขี่มอเตอร์ไซค์นะฮะที่เป็นระยะทางไกลๆรวมทั้งการขับขี่ในชีวิตประจำวันนะครับ ที่ผ่านมานะฮะในการขับขี่ในชีวิตประจำวันเนี่ยผมจะชอบใช้ถุงมือคู่นี้นะครับ อย่างคู่นี้เลยนะครับก็ ซื้อมาใช้งานคู่หนึ่งประมาณหกสิบกว่าบาทนะครับเป็นคู่หนึ่งที่ชอบมากๆนะครับ ผมจำยี่ห้อมันไม่ได้นะฮะเนื่องจากมันเป็นถุงมือที่ ถือว่าถุงมือธรรมดานะฮะเจอใน Facebook แล้วก็สั่งมาใช้งาน นะครับก็พบว่ามันค่อนข้างจะตอบโจทย์ในการใช้งานหลายๆอย่างสำหรับในการขับขี่มอเตอร์ไซค์ที่เป็นระยะทางไม่ได้ไกลมากนะฮะหรือการขี่มอเตอร์ไซค์เล็กๆนะครับถุงมือคู่นี้เองก็จะมีตัว ตรงรองฝ่ามือเนี่ยค่อนข้างจะหนานิดนึง นะครับวัสดุก็น่าจะเป็นพวก หนังที่เป็นหนังเทียมนะครับส่วนข้างหลังก็จะเป็นพวกไนลอน การใช้งานก็ค่อนข้างจะจะถนัดดีผมจะชอบถุงมือที่มันสวมใส่แล้วมันสามารถขยับมือได้สะดวกนะครับอย่างอันนี้ก็ตอบโจทย์มากๆนะฮะแต่ปัญหาของเขาคือการขี่ทางไกลเนี่ยมันมันไม่สามารถขี่ได้อยู่แล้วเพราะว่าการขี่ทางไกลเนี่ยเราจะต้องใช้มือเนี่ยในการกำแฮนด์มอไซค์ไว้แบบนานๆนะครับ ปัญหาก็คือมันจะทำให้ตรงบริเวณมือผมเนี่ยมันจะด้าน เนี่ยตั้งสังเกตดูนะฮะ อันนี้ผมเล่นเวทด้วยนะครับแล้วก็ขี่มอไซค์ด้วยตรงนี้มันก็จะด้านหน่อย นะครับขี่นานๆมันก็จะเจ็บมือนะครับเพราะนั้น การที่มันมีพื้นตรงนี้หนาๆเนี่ยมันก็จะช่วยเราได้ค่อนข้างเยอะเลยนะฮะก็เลยจำเป็นจะต้องหาถุงมือคู่หนึ่งนะครับสำหรับเอามาใส่ในการขี่ทางไกลก็คือได้เป็นถุงมือคู่นี้มานะฮะ เสร็จแล้วก่อนหน้านี้ในการขี่มอไซค์ทางไกลเนี่ย ผมก็ใช้ถุงมือนี้นะฮะแต่ผมจะ มีวิธีการก็คือใช้ถุงมือที่เป็นถุงมือเล่นเวทเนี่ยเอามาใส่ควบคู่กันใส่สองชั้นแบบนี้ นะฮะ ผมแก้ปัญหาด้วยวิธีนี้ก็คือใส่สองชั้น ถามว่าทำไมผมถึงไม่ยอมซื้อถุงมือหนังที่เป็นแบบนี้มาเลยตั้งแต่ทีแรกเพราะว่า ผมเนี่ยเคยลองซื้อถุงมือสำหรับการขี่มอเตอร์ไซค์ลอง ลองซื้อมาใช้งานแล้วนะฮะครั้งหรือสองครั้งเสร็จแล้วผมพบว่ามันมันมีปัญหาอย่างหนึ่งก็คือไอ้ตอน ที่เราใส่ถุงมือเนี่ยปกติแล้วถุงมือหนังเนี่ย หรือถุงมือขี่มอเตอร์ไซค์อ่ะมันจะต้องออกแบบให้ตรงปลายนิ้วเนี่ยมัน มันมันจะ มันจะหลวมกว่าปกติ ก็คือสมมุตินิ้วเรายาวแค่นี้ นะฮะแต่ตัวถุงมือเนี่ยมันจะยาวกว่านิ้วเรานิดนึงนะครับเพื่ออะไรเพื่อตอนที่เรากำแฮนด์แบบเนี้ย กำแบบเนี้ยมันจะทำให้ตรงบริเวณปลายนิ้วเนี่ยมันมันเกิดความพอดี นะฮะเพราะนั้นมันก็เลยมีปัญหาอย่างตอนที่เรากำลังแบบจะจะจับเบรกใช่ไหมฮะ เออบางทีไอ้ตรงนี้มันยื่นออกไปเนี่ยมันก็มันก็กะระยะยากว่าเออตอนนี้นิ้วเรามันถึงเบรกหรือยังซึ่งซึ่งมันไม่ชินนะครับก็เลย ค่อนข้างจะจะแอนตี้ถุงมือที่เป็นใช้ในการขับขี่มอเตอร์ไซค์ พวกนี้ นะครับก็เลยจะหาวิธีการแก้ปัญหาโดยแบบนี้แหละฮะก็ใช้ ถุงมือเล่นเวทนะครับกับถุงมือนะครับมาลองข้างในอีกชั้นหนึ่ง นะแต่ปัญหาก็คือมันก็ยังเจอปัญหาอยู่ก็คือขี่นานๆเนี่ยมันเจ็บมือตรงเนี้ย นะครับ อ่าก็เลย ก็เลยเป็นโอกาสดีที่แบบเอองั้นลองหาถุงมือหนังดีๆนะครับลองเอามาใช้ในการขับขี่ดูนะครับว่ามันพอจะช่วยได้ไหม นะซึ่งผมก็ เอ่อเลือกอยู่หลายแบรนด์มากๆนะครับ ลองหาดูในเว็บ Shopee พวก Lazada นะครับก็ลองเข้าไปดูหลายๆแบบนะครับมือสำหรับการขี่มอเตอร์ไซค์ก็แบ่งเป็นแบบแรกก็จะเป็นสำหรับการใช้ในการขี่พวก เอ่อเขาเรียกเอ่อที่เป็นมอเตอร์ครอสนะครับมันก็จะเป็นถุงมือผ้าทั้งใบนะครับอีกแบบหนึ่งก็จะเป็นถุงมือที่ ใช้ในการขี่มอเตอร์ไซค์ทั่วไปนะครับก็ก็จะเป็นถุงมือที่มันมีตัวแผ่นรองตรง ฝ่ามือเนี่ยหนาๆหน่อย นะครับกับอีกแบบหนึ่งก็จะเป็นพวกสาย touring ขี่ไกลๆอีกแบบหนึ่งก็คือจะเป็นพวกสำหรับสปอร์ตไปเลยก็คือขี่แบบเร็วๆนะฮะซึ่งซึ่งโดยส่วนตัวผมเนี่ยผมไม่ได้ใช้งานสำหรับการขี่แบบสปอร์ตหรือว่าแบบ touring จ๋าๆที่มันต้องใช้ความเร็วอยู่แล้วนะครับก็เลยลองหาดูซิถุงมือไหนที่มันพอจะใช้ในใส่ในชีวิตประจำวันนะฮะในการขับขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็ในการขี่ออกทางไกลๆได้นะครับโดยส่วนใหญ่ผมขี่มอเตอร์ไซค์ก็ใช้ความเร็วอยู่ไม่ไม่ไม่เกินหนึ่งร้อยสิบหรือหนึ่งร้อยยี่สิบนะฮะ ซึ่งมันเป็นความเร็วที่ผมคิดว่าเออมันถ้ามันมีเหตุการณ์ฉุกเฉินขึ้นมาเนี่ยมันสามารถเออเบรกหรือว่าสามารถป้องกันได้ทันนะฮะ อ่าก็เลย มาจบที่ถุงมือคู่นี้ของ Motowolf เองเนี่ยตอนที่ผมไล่ดูรีวิวนะฮะแล้วก็ดูพวกสเปคต่างๆมันก็จะมีหลายแบบมากนะครับแบบหนึ่งที่เป็นสำหรับกลุ่มไรเดอร์ใช้งานตอนแรกก็สนใจแบบนั้นนะฮะแต่ประเด็นก็คือว่าบริเวณกาดต่างๆเนี่ยมันมันไม่ค่อยมีนะครับก็เลยไม่ได้เลือกซื้อใบนั้นมา กับอีกใบหนึ่งนะฮะ มันก็จะเป็นที่มันทำมาจากผ้าทั้งใบนะครับแล้วก็เสริมกาดนิดหน่อย ก็ลังเลนะครับระหว่างแบบนั้นกับตัวตัวแบบนี้ที่เลือกมานะครับสุดท้ายผมก็ก็ได้เจ้านี่มานะครับนี่ เดี๋ยวผมจะมา ให้ดูนะฮะว่าถุงมือคู่นี้นะครับมันทำมาจากวัสดุอะไรนะฮะ วัสดุของเขานะฮะไอ้ตรงหนังเนี่ยมันจะเป็น ถ้าตามสเปคเนี่ยถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นพวกหนังแกะนะฮะ มันก็จะมีความนุ่มหน่อยเสร็จแล้วตัวหนังของเขาเนี่ยถ้าเพื่อนๆสังเกตดูเนี่ยมันจะมีการเจาะรูนะฮะ การเจาะรูตรงนี้มีประโยชน์อะไรนะครับ ถุงมือมันจะมีสองแบบที่เป็นถุงมือหนังนะครับ แบบแรกก็คือแบบที่ที่มันไม่มีการเจาะรูแบบนี้เลยนะฮะ แบบนั้นเนี่ยมันจะเหมาะสำหรับการขี่พวกตอนที่มีอากาศหนาวๆนะครับ กับอีกแบบหนึ่งก็คือการที่เขาเจาะรูแบบนี้มันจะช่วยทำให้ระบายอากาศได้ดีนะฮะ การที่ถุงมือไม่เจาะมือเลยเนี่ยพอเราใส่ปุ๊บเนี่ยมันเหมือนคล้ายๆเราใส่ถุงมือยางนะฮะ ถอดออกมาเหงื่อจะชุ่มมือ ซึ่งมันไม่ค่อยเหมาะกับบ้านเรา นะฮะอาจจะเหมาะแค่ช่วงนี้ก็คือตอนขี่อากาศหนาวๆนะครับ แต่ก็แบบนานๆกว่าจะได้มีโอกาสได้ใช้งานมัน เพราะนั้นเพื่อนๆจะซื้อเนี่ยแนะนำที่เป็นประเภทที่เป็นเจาะรูแบบนี้จะดีกว่าสำหรับหนังนะนำมาใช้ในการทำถุงมือเนี่ย ความเห็นส่วนตัวเนี่ยคิดว่าคงต้องหาหนังที่มันเป็นพวกหนังนิ่มๆหนังที่มันนิ่มๆเนี่ยก็จะเป็นพวกหนังแกะหนังแพะแล้วก็พวกหนังจิงโจ้อะไรพวกนี้นะครับถ้าเป็นสเปคหนังจิงโจ้เนี่ยราคาจะแบบยิ่งยิ่งสูงไปอีกนะฮะซึ่งตรงนั้นเองผมก็คงเข้าไม่ถึงนะฮะหลักก็น่าจะเกิน สี่ห้าพัน วัสดุอย่างต่อไปนะครับถ้าเพื่อนๆสังเกตดูเนี่ยส่วนที่มันเป็น ที่เราจะต้องใช้ในการจับถือกับแฮนด์เนี่ยมันจะมีการเสริมให้มันหนาขึ้น การที่เราจับแฮนด์มอเตอร์ไซค์นานๆเนี่ยส่วนที่มันจะด้านก็คือจะเป็นหนึ่งบริเวณนี้นะฮะ ตรงบริเวณตรงนี้ของเรานะครับกับอันที่สองก็คือจะเป็นบริเวณนี้นะฮะ เพราะนั้นส่วนนี้มันจำเป็นจะต้องมีการ เสริมพวกความหนาของหนังนะฮะ ซึ่งคิดว่ามันมันคงไม่ใช่มีแค่หนังนะครับแต่มันน่าจะเป็นพวกการซับโฟมไว้ข้างใน นะฮะซับโฟมหรือฟองน้ำไว้ข้างในไม่ให้ตัวถุงมือดูหนาขึ้น ส่วนวัสดุ ส่วนต่อไปนะครับมันก็จะเป็น กลุ่มที่เป็น พวกใยสังเคราะห์นะฮะก็จะใช้ใยสังเคราะห์นะครับมาเสริมตามข้อนะฮะเพื่อนๆสังเกตดูนะฮะ จะมาเสริมตาม ตามบริเวณระหว่างนิ้วนะครับนี่ฮะ วันนี้เป็นโพลีเอสเตอร์นะครับ ความสามารถก็คือหนึ่งก็คือมันยืดหยุ่นได้ดีลองสังเกตดูนะมันจะยืดหยุ่นได้ดีแล้วก็อันที่สองก็คือมันระบายอากาศได้ดี นะครับมันก็เลยเหมาะที่จะอยู่กับ มือของเราส่วนที่มันต้องมีการ movement อยู่ตลอดนะครับอย่างเช่นบริเวณง่ามนิ้ว ถุงมือที่มันมีการใช้วัสดุเป็นชิ้นเดียวนะฮะหรือชนิดเดียวทั้งใบเนี่ย นะครับผมไม่แนะนำนะครับเนื่องจากว่าพอเราใส่แล้วเนี่ยเราขยับมือยากมากเลย นะครับอันนี้มันเป็นสาเหตุหนึ่งที่ว่าทำไมตอนที่ผมซื้อถุงมือหนังมาใช้งานไอตัวแรกที่ผมไม่ไม่ชอบเลยเพราะว่ามันใช้หนังทั้งใบพอใช้หนังทั้งใบเสร็จเนี่ยพอเราใส่ปุ๊บเนี่ยเราขยับนิ้วลำบาก นะฮะเดี๋ยวผมลองใส่ดูนะฮะ พอเราใส่ปุ๊บเนี่ย ถ้าตรงบริเวณข้อพวกนี้มันมันเป็นวัสดุที่มันเป็นชนิดเดียวกันนะฮะการ movement เนี่ยมันจะไม่สามารถทำได้แบบนี้นะอันนี้เดี๋ยวเพื่อนๆลองดูนะมันสามารถแบบกรีดกายนิ้วก็ได้ นะฮะซึ่งมันจะจะจะตอบโจทย์กว่า นะฮะ ค่อนข้างจะฉลาดในการออกแบบถุงมือนะฮะ เพื่อนๆสังเกตดูนะอย่างข้างบนเนี่ย ข้างบนเนี้ยตรงรอยต่อเนี่ยมันก็จะมีเป็นการใช้พวกโพลีเอสเตอร์นะครับมาเป็นรอยต่อ นะมันทำให้ตรงการขยับตรงข้อนิ้วเนี่ยมันง่ายขึ้นเห็นไหมฮะ เพื่อนเห็นไหมเนี่ยตรงข้อนิ้วตรงเนี้ย ซึ่งมันเป็นส่วนที่เราจะต้องงอนิ้วเนี่ย นะครับถ้ามันเย็บเป็นชิ้นเดียวกันเนี่ยเราไม่สามารถจะขยับข้อนิ้วได้แบบนี้ นะครับ ผมนะจำไม่ได้ว่าไอ้รุ่นเนี้ยมันชื่อรุ่นว่าอะไรนะฮะเดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดไว้ในของไอ้ใน description นะฮะ เนี่ย มันก็สามารถทำให้เราขยับนิ้วได้แบบนี้ นะฮะอ่า เสร็จแล้ว <coughs> วัสดุส่วนต่อไปนะฮะอ่าตรงนี้มันคล้ายๆเป็นพวกหนังกลับ นะพวกหนังซูเอต นะครับ ความเห็นส่วนตัวคิดว่าไม่น่าจะใช่หนังแท้นะฮะ น่าจะเป็นพวกที่เป็นหนังสังเคราะห์ที่เป็นหนังกลับ ถามว่าทำไมเขาถึงทำ texture ของหนังเนี่ยมันต่างจากหนังบริเวณอื่นๆนะฮะ อันนี้วัตถุประสงค์เลยก็คือเนื่องจากว่าตอนที่เรากำแฮนด์นะฮะเดี๋ยวผมจะลองกำให้ดู นี่สมมุติอันนี้เป็นแฮนด์มอไซค์นะฮะไอ้ตอนที่เรากำแฮนด์เนี่ย กำแฮนด์มอไซค์เนี่ย มันจำเป็นจะต้องใช้ตรงบริเวณนี้นะฮะ ในการ เพิ่มแรงเสียดทานนะครับให้กับแฮนด์มอไซค์ตอนที่เราปิดบิดแฮนด์มอไซค์ นะฮะสมมุติถ้าตรงนี้มันเป็นหนังแบบเดียวกันกับอันเนี้ย นะฮะเพื่อนๆนึกดูนะฮะความลื่นของหนังเนี่ยแรงเสียดทานเนี่ยมันจะต่างกัน อย่างหนังกลับแบบเนี้ยนะฮะมันแรงเสียดทานมันจะมากกว่าเมื่อเทียบกับตรงบริเวณนี้ที่เป็นหนังแบบแบบหนังแบบมัน แรงเสียดทานมันจะน้อยกว่าการที่เราใช้วัสดุเดียวกันมามาแปะตรงเนี้ยนะฮะแล้วตอนที่เราบิดแฮนด์มอไซค์เนี่ย แฮนด์มอไซค์บางรุ่นเนี่ยก็ไม่ได้ออกแบบมาให้มันมันมีความเสียดทานในการใช้ถุงมือจับ นะเพราะนั้นตัวถุงมือเนี่ยมันช่วยได้เยอะนะฮะในการที่ทำให้เราจับแฮนด์มอไซค์แล้วก็บิดแล้วมันเข้ามือนะฮะแฮนด์ไม่ลื่นนะฮะอย่างสมมุติถ้า ถ้าตรงนี้เป็นวัสดุชนิดเดียวกันเนี่ยบางทีเราจับปุ๊บมันลื่นนะฮะพอเราบิดไม่ไปนะฮะมันก็จะเหวอ นะฮะอันนี้ก็จะเป็นอาการหนึ่งที่ที่เกิดขึ้นได้ตอนที่เราเราใช้พวกถุงมือพวกนี้อันนี้มันก็จะช่วยช่วยได้เยอะนะฮะ ไอ้ตอนที่ผมซื้อถุงมือคู่แรกมาใช้งานนะฮะ ผมนะฮะใช้งานจับปุ๊บแล้วบิดนะฮะเนื่องจากมันเป็นตัววัสดุชิ้นเดียวกันเนี่ยพอบิดปุ๊บคันเร่งมันไม่ไปแล้วเราก็เกิดอาการโหวเหวอขึ้นมานะฮะหรือบางกรณีเนี่ย เราเกิดบิดคันเร่งพอเราบิดครั้งแรกไม่ไปใช่ไหมฮะพอเราบิดครั้งต่อไปเนี่ยมันดันกลายเป็นว่ารถมันพุ่งแล้วก็เหวออีกนะฮะซึ่งมันก็เลยทำให้ไอ้ตัวถุงมือตรงเนี้ยมันค่อนข้างจะสำคัญมากๆเลยนะฮะ มันเป็นรายละเอียดที่แบบเออคนทำเขาก็คิดมาหมดแล้ว นะฮะนี่ ถ้าสังเกตดูตรงเนี้ยตำแหน่งนี้น่าจะเป็นตำแหน่งเดียวที่เขาใช้หนังกลับมาทำ นะฮะบริเวณนี้นะฮะ อ่า แล้วก็บริเวณนี้ นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณฝ่ามือนะครับ ต่อไปบริเวณหลังมือนะครับ หลังมือก็จะมีการเสริมกาด กาดนี่ก็จะเป็นได้เป็นพวกกลุ่มกาดอ่อนนะครับก็มีเป็นลาย Kevlar นะครับแต่ไม่ได้เป็น Kevlar แท้ๆนะฮะ แล้วก็บริเวณนี้ก็จะมีกาดนิดหน่อยนะครับ บริเวณนี้ก็จะมี รูระบายอากาศ นะครับตอนที่เราขี่ลมก็จะสามารถเข้าทางนี้ได้ นะฮะ ถุงมือนะครับถ้าบางทีเราเลือกไม่ดีนะครับข้อเสียอีกอย่างหนึ่งก็คือว่ามัน พอจับแฮนด์นานๆเนี่ยมันจะเกิดอาการชา สาเหตุที่มันเกิดอาการชามันเกิดจากอะไรนะฮะมันเกิดจากการที่เราเลือกถุงมือไม่ถูกวิธีวิธีการเลือกถุงมือนะฮะ ก็ จริงๆแล้วถ้ามีโอกาสนะอยากให้ลองไปสวมใส่มากกว่านะฮะเพราะว่าไซส์ขนาดมือของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันบางคนมือมันอ้วนนะฮะอย่างตรงเนี้ยมันจะอ้วนๆบวมๆตรงตรงฝ่ามือตรงเนี้ยก็จะมีเนื้อเยอะเยอะหน่อยนะบางคนนิ้วกลมๆป้อมๆบางคนนิ้วเรียวนะครับมันมันไม่เหมือนกันนะฮะเสร็จแล้ววิธีการเลือกวิธีการวัดไซส์ถุงมือเนี่ย ก็จะมีการหนึ่งก็คือใช้สายวัดวัดเส้นรอบวงตรงเนี้ยของมือ ของฝ่ามือเรา นะครับแล้วก็ไปเลือกไซส์ในมันจะมีเป็น size chart ของการขายถุงมืออยู่ นะครับก็สามารถเข้าดูได้เลยแล้วก็ตอนที่เพื่อนๆเลือกดูเนี่ยลองดูรีวิวหน่อยว่ามันจำเป็นจะต้องเผื่อไซส์ไปหรือเปล่า หรือไม่ก็ทางที่ดีก็คือถามทางเจ้าของร้าน นะฮะหากไม่มีโอกาสไปไปลองใส่ถุงมือได้ด้วยตัวเองอีกวิธีหนึ่งก็จะมีการวัดระยะทางระยะห่างจากมือตรงนี้ถึงตรงนี้ นะฮะหน่วยเป็นเซนติเมตร นะฮะก็ไปเทียบกับ size chart ได้โดยตอนที่ผมเลือกถุงมือเนี่ย ผมก็วัด size chart นะครับ อ่าก็ตอนนั้นคือแบบแบบนั่งวัดมือตัวเองนะครับก็คือวัดจากตรงนี้จนถึงตรงนี้ ก็มือของผมตรงนี้มันกว้างประมาณเก้าเซนติเมตร สำหรับถุงมือรุ่นนี้มันก็จะเหมาะกับการใส่ไซส์ L การเลือกถุงมือแต่ละยี่ห้อนะฮะหรือว่าแต่ละประเภทเนี่ยไซส์มันจะไม่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆต้องเลือกดูชาร์ตดีๆนะครับถุงมือเนี่ย การที่เราซื้อมาเล็กกว่าไซส์ของตัวเองเนี่ยมันจะเกิดปัญหาอย่างหนึ่งก็คือว่า ถุงมือที่มันเล็กกว่าไซส์ตัวเองเนี่ยสมมุติพอเราเราใส่ในใน position นี้ใช่ไหมฮะปกติแล้วเนี่ยตรงปลายนิ้วเนี่ยมันจะต้องให้เหลืออยู่นิดนึง นะครับมีพื้นที่ของปลายนิ้วให้เหลือนิดนึงเดี๋ยวเพื่อนๆดูนะ นี่ผมกำลังบีบปลายนิ้วอยู่ เนี่ยมันจะเหลืออยู่นิดนึงนะครับ นิ้วแต่ละคนเนี่ยมันก็ยาวแต่ละนิ้วไม่เท่ากันอีกนะครับมันก็อาจจะมีปัญหาอีกแต่สิ่งที่สำคัญก็คือนิ้วที่มันจะต้องแบบแบบโอเคเลยก็คือต้องเป็นสองนิ้วนี้นะครับ สามนิ้วนี้นะครับ นิ้วนิ้วโป้ง นิ้วชี้ นิ้วกลาง นะฮะที่เมื่อเราใส่แล้วปุ๊บเนี่ย การการจับการกำเนี่ยมันจะต้อง ระยะมันจะต้องงอมาอยู่ในระยะที่มันพอดี อย่างที่บอกไปตอนแรกใช่ไหมฮะ ถ้ามืออยู่ใน position เนี้ย ตรงปลายนิ้วมันจะเหลืออยู่นิดนึง นะฮะจะเหลืออยู่นิดนึง นะครับส่วนนิ้วชี้ตัวนะฮะนิ้วก้อยกับนิ้วนางเนี่ยก็ก็ไม่ได้ใส่ใจกับมันมากนะครับ อย่างนี้เพื่อนๆสังเกตดูนะนิ้วนิ้วก้อยผมเนี่ยเหลือยาวเยอะมากเลย นะครับปลายนิ้วเหลือประมาณเป็นเซนนะครับน่าจะเซนกว่า ส่วนนิ้ว นิ้วนางเนี่ยเขาเหลือประมาณน่าจะสักเกินครึ่งเซนนะครับ ส่วนพวกนิ้วชี้กับนิ้วกลางเนี่ยนิ้วกลางเนี่ยผมเป็นคนนิ้วกลางยาวก็จะเหลืออยู่นิดหน่อย นะฮะนิ้วชี้ก็จะเหลืออยู่ประมาณสักครึ่งครึ่งเซนนะครับ พอเราขี่มอเตอร์ไซค์ใช่ไหมฮะไอตอนที่เรากำแฮนด์เนี่ย สมมุตินี่เป็นแฮนด์นะฮะพอกำแฮนด์ปุ๊บเนี่ย มันจะทำให้ตัว ตัวนิ้วเราเนี่ยกับบริเวณ ปลายนิ้วถุงมือเนี่ยมันชนกันพอดี หรือชนกันเกือบพอดี นะฮะถ้าสมมุติเราซื้อถุงมือมาเล็กเกินไปนะฮะ พอเรากำแบบนี้มันจะทำให้ไอ้ตรงถุงถุงมือเนี่ยมันไปดันไปรั้งปลายนิ้วเรานะครับ มันจะไปดึงปลายนิ้วเราแบบนี้นะครับเพื่อนๆนึกภาพตามนะครับ มันก็จะทำให้พอเราจับแบบนี้นานๆเนี่ย นิ้วเรามันจะชาตรงบริเวณปลายนิ้ว นะซึ่งมันก็เป็นปัญหาหนึ่งในการ ใช้ถุงมือในการขับขี่มอเตอร์ไซค์ นะฮะ นี่ปัญหาที่ผมที่ผมเจอก่อนหน้านี้ว่าทำไมใส่ถุงมือขี่มอเตอร์ไซค์แล้วมันถึงรู้สึกมีอาการชาบริเวณปลายนิ้วนะเนื่องจากสาเหตุเนี้ย นะฮะไอ้ตอนที่ผมซื้อถุงมือมาทีแรกเนี่ยผมซื้อมามันมีขนาดใหญ่ไปพอใหญ่ไปปุ๊บเนี่ยไอ้ตรงปลายนิ้วมันเหลือเยอะอพอเหลือเยอะปุ๊บเนี่ย เรา เรากะระยะในการเกี่ยวเบรกไม่ได้มัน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 ไม่ชินใช่ไหมเนื่องจากว่าเอ้ยมันไอตัวนิ้วเราเนี่ยมันถึงถึงก้านเบรกหรือยัง นะครับอันที่หนึ่งถ้าถุงมือมันใหญ่ไปเนาะ ถ้าถุงมือมันเล็กไปเนี่ยพอรอบที่สองเนี่ยซื้อซื้อถุงมือมามาอีกคู่หนึ่งก็คือมันเล็กไปพอมันเล็กไปปุ๊บพอกำปุ๊บเนี่ยมันมันแน่นพอมันแน่นเสร็จปุ๊บเนี่ยมันทำให้เกิดอาการชา อ่านี่จะเป็นปัญหา ใหญ่ๆเลยนะฮะแล้วก็เป็นปัญหาที่สำคัญมากเลยสำหรับ การเลือกถุงมือมาใช้ในการขับขี่มอเตอร์ไซค์ นะครับก็เป็นสิ่งหนึ่งที่แบบอยากจะฝากเพื่อนๆไว้นะครับ เอ่อก่อนซื้อเนี่ยลองพิจารณาไซส์มือเราดีๆนะแล้วก็ถ้ามีโอกาสเนี่ยอยากให้ลองไปสวมใส่มากกว่า นะก่อนที่จะมีการสั่งซื้อมายิ่งถ้าเป็นถุงมือที่มีราคาแพงมากๆนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆมีกำลังหน่อยนะฮะแล้วก็ไม่สะดวกที่จะไปซื้อเนี่ย ก็สั่งมาจากเว็บก็ได้แต่ต้องลองลองศึกษาดีๆ นะฮะเสร็จแล้วเราก็จำไซส์มือเราให้ดีๆนะฮะว่าเอ้ยมันใส่ถุงมือแบบนี้แล้วมันไม่โอเคยังไงนะครับก็ก็ถือว่าเป็นบทเรียนนะครับซึ่งจะต้องมีค่าใช้จ่ายนิดนึง นะอย่างที่ผมเจอกับผมนะฮะ สำหรับคู่นี้ที่เลือกมาใช้งานเนี่ยผมคิดว่ามันมันพอดีเลย นะฮะมันพอดีเลยนะครับแล้วก็ใช้งานได้ค่อนข้างจะจะดีด้วย นะครับเสร็จแล้วบริเวณตรงนี้เองนะครับนี่ ตะกี้ลืมไปมันก็จะมีวัสดุพวกโพลีเอสเตอร์นะครับมาเป็นตัวตัวเย็บนะฮะ ถ้าสังเกตดูเนี่ยมันจะมีการเย็บ มันไม่ได้ไปใช้เป็นหนังชิ้นเดียวแต่มีจะมีการเย็บ ต่อด้วยวัสดุที่มันแตกต่างกันเกือบทั้งมือนะฮะ นี่ มันก็จะเป็นลักษณะหนึ่งของถุงมือที่ดีนะฮะที่จะเลือกมาใช้งาน นะครับ เดี๋ยวก่อนที่คลิปมันจะยาวไปกว่านี้นะฮะเดี๋ยวผมขอสรุปเลยแล้วกันนะครับ สำหรับการเลือกถุงมือนะฮะก็ ผมตะกี้ผมข้ามไปประทานโทษนะครับ ข้างในเนี่ยมันจะเป็นพวกวัสดุที่เป็นเหมือนผ้าซับนะครับเป็นผ้าซับที่มันระบายอากาศได้ดี นะครับ นี่ตอนที่ซื้อมาใช้งานเนี่ยก็ไม่ได้พบว่ามันมีอาการ อาการเหงื่อออกในมือนะครับด้วยสาเหตุหนึ่งก็คือถุงมือมันมีรูระบายอากาศที่ดี นะครับ แล้วก็ข้างในอันที่สองก็คือข้างในถุงมือเนี่ยมันมี มันมีการซับด้วยพวกพวกผ้านะครับซึ่งสามารถซับเหงื่อได้ดีประมาณหนึ่ง นะฮะ ก่อนที่จะจากกันไปนะครับเดี๋ยวผมขอสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ วิธีการเลือกถุงมือนะฮะ ถุงมือเอาดีๆเลยนะถ้าแบบ เพื่อนๆกำลังหาถุงมืออยู่ก็คือหนึ่ง มันไม่ควรจะเลือกวัสดุที่มันเป็นวัสดุชิ้นเดียวกันทั้งมือนะฮะ ถุงมือที่ดีเนี่ยควรจะมีการเย็บนะฮะแล้วก็มีรอยต่อของวัสดุแต่ละชนิดนะฮะมาทำที่มันแตกต่างกัน จุดไหนที่มันจะต้องใช้ แรงในการกำนะฮะในการแบบจับกับแฮนด์มอไซค์อยู่ตลอดเวลาเนี่ยตรงจุดนั้นเนี่ยมันจะต้องหนา นะฮะมีการเสริมโฟมแล้วก็มีการเย็บอย่างเงี้ยเย็บสองตะเข็บเห็นไหมฮะ เป็นตะเข็บคู่ นะฮะซึ่งอย่างเงี้ยคือมันมันแข็งแรงแน่ๆนะฮะ อย่างที่สองนะฮะจุดที่มันจะต้อง เอ่อเพิ่มแรงเสียดทานนะครับในการจับพวกแฮนด์มอไซค์เนี่ย มันควรจะต้องมีการใช้วัสดุที่มันเป็นอีกชนิดหนึ่งอย่างนี้คือใช้เป็นพวกหนังกลับ นะครับมันก็จะช่วยเพิ่มแรงเสียดทานในการจับแฮนด์มอไซค์ อันที่สองนะครับ อันที่สามนะครับ เออบ้านเราเนี่ยเหมาะกับการใส่ถุงมือที่มันมีลักษณะของการระบายอากาศได้ดีก็คือจะเป็นถุงมือที่มีรูพรุนแบบนี้ นะฮะแต่การที่มันมีรูพรุนแบบนี้ความหมายก็คือมันมันก็ไม่สามารถป้องกันน้ำได้นะฮะมันต้องถุงมือแต่ละประเภทเนี่ยก็ต้องเลือกใช้งานให้เหมาะสมแต่ขี่หน้าฝนแบบนี้ขี่ไม่ได้ถุงมือพังแน่ๆนะฮะหากเราจำเป็นต้องขี่มอเตอร์ไซค์หน้าฝนเนี่ยถุงมือคู่นี้ใช้ไม่ได้แล้วถ้ามันเป็นหนังนะฮะมีรูระบายอากาศแบบนี้ เพื่อนๆก็แนะนำก็ลองหาถุงมือที่มันเป็น เป็นพวกถุงมือกันน้ำนะฮะหรือถุงมือ อีกแบบหนึ่งเอาติดรถไว้นะครับอันที่สี่การเลือกถุงมือก็คือ วัดระยะดีๆนะฮะแล้วก็เช็คไซส์กับทางพ่อค้าดีๆให้ดู size chart ดีๆบางสมมุติ เราใช้ถุงมือ แบรนด์หนึ่งนะครับโดยใช้ใส่ไซส์ L นะครับแต่อีกแบรนด์หนึ่งอาจจะใส่เป็น เอ็กซ์ แอล นะครับลองดู size chart ดีๆไม่ควรเลือกถุงมือที่มันเล็กหรือมันใหญ่เกินไป นะฮะถ้ามันเล็กไปเนี่ยมันก็ทำให้เรามือชานะครับตอนที่เรากำแฮนด์นานๆนะครับเนื่องจากไอ้ตรงเนี้ย ตรงปลายนิ้วเนี่ย มันจะไปรั้งนิ้วเรานะฮะแล้วทำให้เลือดมันไม่มันไม่ไหลเวียนมือก็จะชา ถ้าเลือกถุงมือใหญ่ไปนะฮะกี่ตัวระยะในการ กะระยะจับตัวก้านเบรก ก็กะระยะยาก นะครับมันทำให้เกิดความไม่มั่นใจ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นประเด็นหลักๆนะฮะที่ที่จะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับในการเลือกถุงมือดีๆสักคู่มาใช้งาน นะฮะ สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ